โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ มาพบกับผม TCG grammy กันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมา portcast ก็คือเป็นการนำเสนอยังไงอะก็แบบเป็นการพูดเรียบๆอะจะมีภาพประกอบหน่อยนะ ว่าแบบพวกการ์ดพวกอะไรเนี้ยที่มันเกี่ยวข้องเออ วันนี้ก็จะมา portcast topic เกี่ยวกับ ห้า สายหรือห้า world ที่จะได้ไปต่อในภาคชินนะ ซึ่ง หลายๆคงหลายๆคนอ่ะก็คงรู้ว่าภาคชินอ่ะ deck แต่ละ deck อะคือมีแบบความสามารถที่แบบโอ้โห เร็วและแรงกันมาก ฟาร์มมือฟาร์ม gauge โอ้โห หนักจริง ๆ เอาจริง ๆ เกือบทุก world ในภาคชินอะคือฟาร์มมือฟาร์ม gauge หนักมาก แล้วก็แบบ deck บาง deck อาจจะ first turn kill เลยก็ได้นะ ไม่ก็ one turn kill เลยก็ได้ มีหลาย deck แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุก deck ในภาคก่อนอะยกก่อนภาค X อะตั้งแต่ภาค X ลงไปอะจะสู้ไม่ได้เลยนะ มันก็จะมีแค่บาง deck อะที่แบบพอยังจะสู้ได้ในช่วง meta block แรก ๆ นะ ประมาณถึง เอส บี ที ศูนย์สอง อะกล่อง Dimension Destroyer ตอนที่กล่อง Lost World มาตอนนั้นอะน่าจะสู้ได้แค่ตอนนั้นแหละ ก็แล้วที่เหลือก็ต้องรอของเสริมของแต่ละสายที่แยกๆมากันนะ โอเคเราก็จะมาเริ่มที่สายแรกหนึ่ง The Chaos นั่นเอง ซึ่ง Chaos ก็ทุกคนก็คงรู้จักผลงานในการแข่งมาอยู่แล้วนะ ซึ่ง โอ้โห ครบเครื่องจริงๆ world นี้ ตีหนัก wave เยอะ เวท search เวท เวทจั่ว เวท gauge เวท โอ้โห มีทุกอย่างอ่ะ จับมอน rest จับมอนยก โอ้โห มีหมดทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างจริงๆ world นี้ ซึ่งก็สู้ได้แหละ สู้ในประมาณในแบบก็ที่อย่างที่ผมบอกไม่น่าจะประมาณถึง เอส บี ที ศูนย์สอง ถึงไอเนี่ย จนกว่า Lost World จะมาก็จะยังพอสู้ได้อยู่ ยังพอแบบคุกๆกันได้อยู่ แล้วก็มาต่อกันที่ World ที่สอง World ที่สองก็คืออะไร World สองก็คือ Dragon b a l s o l e นั่นเอง Dragon Sole ก็คือแบบ อันนี้ก็ครบเครื่องจริงๆนะ ทั้งแบบ มีลด damage โอ้โห มียืนถึก มียกกลาง มีทำลายกลาง มี Dragon Force ที่มันไว้ยืนกลางแล้วแบบ wave เยอะ wave เยอะ รอบตีเยอะ มีลด damage โอ้โห แล้วมันก็เหมือนแบบบังคับให้อีกฝ่ายต้องมาตีโซเล่นั่นเอง ซึ่งแล้วก็จะมีโล่เขียวโล่ฟ้าโล่อะไรบาบาบาของ Dragon World ซึ่ง support ในจุดการเล่นนี้อยู่แล้วก็ อย่างเงี้ย คือแบบโซเล่เก่งจริงๆ เป็นแบบมะเร็งมากตอนนี้ก็จะมะเร็งต่อไปนะ เพราะมันยังพอสู้ Chaos ได้อยู่ไง โอเค แล้วก็มาต่อกันที่ world ที่สามซึ่งก็คือไลเทนั่นเอง อันนี้ผมก็จะขอเหมารวมเหมารวมไปเลยนะ ไม่ใช่แบบนับสายนะ ซึ่งไลเทอ่ะเออมันก็แบบมันจัดได้หลายแบบอ่ะ มันมีหลายสายเออ มันมีสาย Overturn ซัสกิมีสาย Overthrow หรือว่าจะเป็นสายผสม Overthrow กับซัสกิหรือจะเป็นไลเทสายปั่นๆก็ได้ เออ นั่นก็ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าผมจะเป็นไลเทสายหลัก ซึ่งก็คือซัสกิกับ Overthrow นะ โอเค ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้ไลเท พอๆกับ Chaos เลยเอาจริงๆสอง world เนี่ย ฟาร์มมือ ฟาร์มเกต รอบ wave เยอะ มือเยอะ ทำได้เกือบทุกอย่าง ก็แบบจนถึงกันต้องมีงานแข่งที่แบบ no more meta เออ เพื่อหยุดให้คนเล่นไลเทกับ Chaos ในงานเนี่ย แล้วแบบให้ world อื่นนะแบบ สู้สู้กันยังพอได้อยู่ ไม่ไม่เจอกันแต่ Chaos กับไลเทโอเค นี่ก็จะมาต่อที่ World ที่สี่ World ที่สี่อะไรล่ะ สายที่สี่ก็คือ Star Dragon World สายอะไรเอ่ย น่าจะรู้แหละ Jack Knight นั่นเอง คือ Jack Knight อ่ะ ต้องเข้าใจนะ คือเป็นลูกรักของ Buddyfight ของ Bushiroad Buddyfight อ่ะเออ ออกทุกภาคออกเสริมทุกภาคแล้วออกมาทีก็แบบแย่งซีนชาวบ้านเขานะ คือแบบในอนาคตก็จะมีของแจ็คมากมายมาเสริม แต่ก็ยังจะแบบคือยังไงอ่ะ มันมาเก่งเสริมทีนึงก็คือเสริมทีเดียวเลยอ่ะเออ แต่อาจจะพอเล่นได้ต้นเกมอ่ะเพราะถ้าฟาร์มโซได้หนาพอ ก็ยังจะพอเล่นได้อยู่นะ แต่ก็ใครมีแจ็คไว้ก็ไม่เสียหายครับ เล่นกับเวอร์เล่นกับ Star สายอื่นก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่า Star สายแจ็คนี่จะ flexible flexible ก็ประมาณแบบยืดหยุ่นเลยนะ เล่นได้ยืดหยุ่น เจอ world ไหนก็ได้ สู้ได้เกือบหมดเลย โอเค แล้วก็มาต่อกันที่ world สุดท้ายนั่นเอง ซึ่งก็คือ อะไรเอ่ย Dragon Swine สาย อาร์ ซี นั่นเอง คือ Dragon Swine คือแบบถ้าได้เริ่มหลังก็อาจจะโดนหนักหน่อยนะ แต่ถ้าต้นเกมอ่ะเรามี ยี่สิบ เลือดใช่ปะมีโอกาสน้อยมากที่เราจะโดน first turn kill ใน turn แรก ถ้าเรามือพร้อมพอหรือว่าอะไรอ่ะ มันก็สามารถทำให้เราตั้งบอร์ดตั้งเกมทันนั่นเอง เลือด ยี่สิบ อ่ะ ไม่ใช่น้อยๆนะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะในสมัยนี้เนี่ย เพราะ Impact ก็ยิงทีก็ ยี่สิบ หน่วยแล้วใช่ไหม <laughs> ก็แบบยังไงอ่ะ คือมันก็เก่งแหละ แต่มันอาจจะเก่งไม่เท่า world อื่นในสี่ world ที่กล่าวมานะ กล่าวมาข้างต้นนะ อาจจะแบบ คือแบบมัน wave wave ตีมันก็เยอะอยู่นะ Dragon Swine แต่มันก็ไม่ไม่เท่า world อื่นจริงๆ โอเค อ่ะผมเพิ่มอันดับหกไว้เลยดีกว่า อันดับหกก็คือ Dragon Eye แต่ไม่ใช่ Dragon Eye สาย อาร์ ซี นะ เป็น Dragon Eye สายแบบเอาของใหม่มาผสมอ่ะ เออ ถ้าคนเล่น Dragon Eye ก็คือแบบเอากาก้ามาใส่ก็ได้ เอามังกรทรงกลมฟ้าของไอสายไก่ของ Star มาก็ได้ หรือว่าจะเป็นดีแชร์ของ Ancient World ของภาคใหม่ก็ได้หมดอะคือแบบ Dragon Eye อ่ะมันแบบ flexible มากอ่ะ อยากใส่อะไรของมังกรมันก็ใส่ได้เกือบหมดอ่ะ คือแบบดีดีจริง ๆ แล้วก็น่าจะหมดกันแค่ตรงหกอันดับนี้แหละนะ ถ้าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าไม่ถูกใจใครหรือว่ายังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ เป็นความคิดส่วนตัว แล้วก็ใครมี world ไหนแบบมาเสนอก็คอมเมนต์ลงในช่องช่องด้านคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ